เมื่อเราเจริญจิตภาวนาประกอบไปด้วยเมตตา ถ้ากับเราคบกับบัณฑิต เห็นไหมข้อแรกของการ ฟังสวดคำสอนเรื่อง มงคลทั้ง38ประการ เริ่มต้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนข้อแรกก่อนเลยข้อสำคัญ การไม่คบคนพาล นั้นปีใหม่มานี้ กับ วันนี้เป็นสัปดาห์แรกของปีใหม่ด้วย เราก็มีความตั้งใจ ความตั้งใจก็เกิดจากปัญญาที่เห็นแล้วว่า ถ้าเราไม่ตั้งใจ เราไม่อธิษฐานจิตให้ดี นั้นเราไม่ปฏิบัติตามที่เราอธิษฐาน ความประสบความสำเร็จก็ย่อมจะยาก แต่เมื่อเราตั้งใจในการทำความดี ตั้งแต่วันแรกของปีใหม่ 2566 นี้ อันนี้เป็นกำลังใจเพราะใจสำคัญ ที่ท่านตรัสว่าใจเป็นของสำคัญใจเป็นของประเสริฐ เราจะทำดีกับใจนี่แหละทำไม่ดีก็ใจตรงนี้ ทำดีสร้างเหตุที่ดี ผลก็คือความสุข ทำไม่ดีที่เรียกว่าปาโปบาปคือความร้อนผลก็คือความร้อนก็คือความทุกข์ นั้นถ้าย่อเข้ามาแล้วเนี่ย ความสุขและความทุกข์มันก็อยู่ที่ใจนี่ เห็นไหม บางคนก็อยากจะเห็นว่าสวรรค์เป็นยังไง สักขะสวรรค์ก็ดูที่ใจของเรา เมื่อเรามาใส่บาตร ทุกคนก็มีแต่จิตใจที่เสียสละ เป็นพลังงาน ที่ใจของเราทุกๆคนมีเนี่ยมีแต่ความเสียสละมีแต่ความให้ ก็มีความชื่นใจต่างคนต่างชื่นอกชื่นใจ นำมาสมาทานซึ่งศีลทั้ง5ประการนี้ ซึ่งไม่ใช่ว่า ทุกคนในโลกจะทำได้ ผู้ที่มีศรัทธาผู้ที่มีปัญญา ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ว่าเราไม่ได้เกิดเจอพบพระพุทธองค์นะ แต่เราศรัทธาคำสอนของพระองค์ท่าน ที่สอนให้เราเนี่ย พ้นจากความทุกข์ ทรัพย์ทั้งหลายทุกคนก็มี ถ้าเรามีแต่ความตนีที่เหนียวแล้ว ก็มีแต่เราหรือของของเรา พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงฉลาด เป็นครูเป็นอาจารย์ผู้สอนของมนุษย์ และสัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่งไปกว่า เรามาตามระลึกถึงพระพุทธคุณ พระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณเช่นนี้เนี่ย ในวันเริ่มต้น แห่งปีใหม่ สัปดาห์ใหม่เนี่ย จิตใจเราก็เบิกบาน เกิดปีติได้ง่าย เมื่อเกิดปีติเกิดความอิ่มใจก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน นะพุทธานุสติกรรมฐานเมื่อเราเจริญไปละ อิ่มอกอิ่มใจเป็นบุญบารมีที่รักษาคุ้มครองเราด้วย ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าเราเจริญในพุทธานุสติกรรมฐาน เราจะท่องตั้งแต่อิติปิโสภควาอรหังสัมมา ไปจนถึงว่าพุทโธภควาติ ในวันหนึ่งเราท่องมากๆเมื่อจิตสงบแล้วก็อาจจะเหลือ คำว่าสุขโตหรือว่าพุทโธ คำเดียวก็ได้ ก็เป็นอุบายวิธีให้จิตของเราสงบนิ่งเป็นสมาธิ สมาธินี้เราก็ไปใช้ได้อย่างที่อธิบายมาแล้วจะเป็นการศึกษาเราเรียนการทำการงาน และจากการอธิษฐานจิต ทำน้ำมนต์ก็ได้ ถ้าสมาธิที่มีกำลังมาก ก็สามารถ ทำให้เกิดประโยชน์ได้มากเหมือนกัน และสมาธินี้จะไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าจะรักษาให้หายเลยนะทุกโรคก็ไม่ใช่อย่างนั้นในบางครั้งหลวงปู่ชาท่าน ไปอยู่ในวัด นะ วัดป่าที่เงียบๆสัก7 วันท่านบอกไประงับโรคภัยไข้เจ็บ นะท่านจะนั่งสมาธินานมาก อย่างนี้เป็นต้น นั้นสมาธินี้จึงมีคุณค่าละ ให้เราพัฒนาเราจะรู้เราจะเห็นมาที่ใจของเราจะเกิดความสุข ความสุขที่พวกเราอวยพรให้ซึ่งกันและกันเนี่ยแล้วความสุขที่เราจะได้อะไรในปีใหม่นี้หรือตลอดปีนี้ เราจะได้ลาภได้ยศได้ความสรรเสริญได้ความสุขทั้งหลายอันนี้เป็นความสุขที่เกี่ยวข้องกันอยู่กับทางโลกนั้นแต่ความสุขขึ้นมาอีกชนิดหนึ่ง ถ้าเราทำสมาธิให้ใจตั้งมั่นได้ใจที่เคยฟุ้งซ่าน รำคาญใจหงุดหงิดใจ ทุกคนก็ไม่ต้องการ ความโกรธ ความชัง หรือจิตใจที่ชอบมากเกินไปก็ตาม หรือนั่งสมาธิก็ง่วงเหงาหานอน เราไม่ต้องการเลย สิ่งเหล่านี้มันบั่นทอน ใจและขวางใจของเราไม่ให้รับความสงบ แต่เราก็เคยคบหาสมาคม นะกับเพื่อนทั้ง5คนนี้มานานแล้วเป็นเพื่อนสนิทกันทีเดียวแต่มาวันนี้เราเห็นว่า เราต้องการความสงบไม่ต้องการความฟุ้งซ่าน เราก็หาวิธีการเพราะความฟุ้งซ่านนี่ ฟุ้งซ่านไปในเรื่องของความรักความชังมันก็เกิดความวุ่นวายทั้งนั้น เราก็ต้องมาฝึกจิตให้เราทำสมาธิของเรา มาจิตสงบเข้ามา เราจะเกิดมีความสุขในใจ อิ่มใจสุขใจ ความอิ่มใจสุขใจก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในการใส่บาตรฟังธรรม หรือว่าสวดมนต์ เราก็มามุ่งมั่นและตั้งใจจะทำความดีทำจิตให้สงบเข้ามาเจริญในพุทธานุสติกรรมฐาน มีเมตตากรุณา อยู่เสมอในใจของเราเนี่ย วันหนึ่งเราจะเห็นธรรมะไหม มีบางทีก็มีผู้ที่ถามหลวงปู่ชาว่าปฏิบัติเร็วๆจะทำอย่างไร หลวงปู่ชาก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลย อาตมาก็เหมือนมีอะไรมาตีที่ศีรษะ ไม่ทำอะไรแล้วเราจะรู้อะไรได้บ้างล่ะ นี่เห็นไหมว่าเพราะเรายังไม่ถึง ผู้ที่ท่านถึงแล้วท่านก็ไม่ต้องทำอะไรท่านปล่อยวางทุกอย่างทั้งรูปทั้งนาม ที่พวกเรานั่งกันมีรูปมีนามแต่เรายังปล่อยวางไม่ได้ เราต้องทำก่อน เหมือนเด็ก ผมจะจบปริญญาตรีปริญญาโทด็อกเตอร์จะทำไงผู้ที่ท่านเรียนมาแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรก็มีความรู้แล้ว แต่เรายังไม่มีความรู้เราต้องศึกษาเล่าเรียนซะก่อนตั้งใจเรียนก่อน ก่อนอยากจะเป็นหมอก็ตั้งใจเรียนให้ดีเก่งที่จะมาเป็นหมอ เป็นวิศวะเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็น นักบัญชีต่างๆนี่เราก็ต้องศึกษาเล่าเรียนทั้งนั้น การปฏิบัติบางคนนั้นพอเริ่มปฏิบัติก็อยากจะได้เร็วๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะเราปลูกข้าวปีนี้ ปีหน้านู้นนะเราถึงจะได้รับ ผลของการปลูกข้าวมา การที่เราปฏิบัติกันในปีนี้ในวันนี้ในสัปดาห์นี้สัปดาห์แรกของปี ก็จะส่งผลไปตามระดับเหมือนกัน แต่ให้เข้าใจก่อนว่าเราทำบุญ ไม่ใช่รอรับบุญชาติหน้าบุญก็อิ่มใจในชาตินี้นั่นเองอะ ทำบาปจิตใจก็เล่าร้อนกันอย่างขนาดที่ทำนั่นเอง มันให้ตั้งใจทำว่า ปีใหม่ปีนี้มาเอาละเราจะคบกับสติคบกับสมาธิ คบกับปัญญา เราจะสำรวมกายวาจาให้มีศีลเราจะเป็นผู้ที่เมตตากรุณามีความเสียสละ ทำประโยชน์ให้ตนเอง ทำประโยชน์ให้กับบุคคลอื่น ต่างคนต่างเป็นผู้ให้ หรือเป็นผู้รับก็ต่างคนต่างพยายามสร้างความดี ก็เกิดความร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมา ในหมู่บ้านนั้นตำบลนั้นอำเภอนั้นก็มีความสุขขึ้นมาได้ เห็นไหมผู้ให้ แม้ว่า เป็นผู้ที่มีหน้าที่ ที่สำคัญตามหมู่บ้านต่างๆจะมีผู้ที่มีหน้าที่รักษาความปลอดภัย ต้องคอยมีสติตรวจตรา ไม่ให้ คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้นน่ะ เกิดความยากลำบากเกิดขโมยขึ้นมาและเกิดความเสียหาย ก็ระมัดระวัง ทำงานด้วยความ ซื่อสัตย์สุจริตมีสติสัมปชัญญะมีเมตตากรุณา ถึงปีใหม่มาคนในหมู่บ้านเป็นร้อยๆหลัง ก็คิดถึงคนที่สร้างความดี ในปีหนึ่งก็นำของขวัญมาให้ ยาวไปถึงนะเป็นร้อยๆเม็ดอย่างนี้ นี่ใครจะได้มั่งแม้เขาก็ทำงานเราจะดูว่า อยู่ในฐานะการทำงานซึ่งอาจจะมีคุณเงินเดือนน้อย แต่ถึงปีก็มีกำลังใจขึ้นมาจากการสร้างความดีนั่นเอง เพราะสติก็เหมือนกันที่เราฝึกทีละน้อยละน้อยเนี่ย เราจะส่งผลอย่างมากมายมหาศาล เหมือนกัน ก็ขอให้ตั้งใจว่าในปีใหม่ สิ่งที่เราจะทำก็คือการละบาป ทำบุญทำความดีให้ถึงพร้อม หาความสุขสงบในใจของเราก็จะเปรียบเทียบความสุขในโลกว่าเป็นอย่างไร สมาธิเป็นอย่างไร ยิ่งเรามีปัญญาพิจารณา เห็นสภาวะความเป็นจริงของสังขารได้แม้แต่ว่าเพียง ไม่นานนะ จิตใจจะอิ่มเอิบแล้วมีปิติมากเป็นอัศจรรย์ทีเดียว เห็นรูปเห็นนาม ทั้งหลาย เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างเป็นสมมุติทั้งนั้นเลยไม่มี ถ้าใจของเราไปสู่สภาวะแห่งความว่างนี้ได้ใจก็จะบริสุทธิ์ขึ้นมา นี่ใจของเราจากใจที่ถูกอวิชชาตัณหาอุปาทานครอบงำอยู่เสมอมีตัวมีตนมีเรามีเขา ก็เป็นใจที่ใหม่ แต่ว่าใหม่แบบมีกิเลสที่มันห่อหุ้มอยู่เสมอ คือกิเลสที่มันไม่ได้ห่อหุ้มไปตลอดเวลาหรอกมันมีช่วงหนึ่งที่ใจของเราก็ใหม่ขึ้นมานิดนึงแต่มันไม่นาน คราวนี้เราเกิดวันรู้เห็นในอริยสัจใจเห็นความว่างใจจะใหม่ขึ้นมาบริสุทธิ์ขึ้นมาได้ เราก็อวยพรกันเห็นไหมว่าให้มีของใหม่ๆสวัสดีปีใหม่เพราะของใหม่เป็นของที่ดี แต่ใจดวงเรานี่แหละใจดวงเดิมนี่แต่ใจที่มันเปลี่ยนมาเป็นใจที่มีปัญญา ใจที่เป็นความว่างได้ใจก็เป็นใจที่ผ่องใส ไม่ได้เป็นใจที่มืดมิดก็เป็นใจที่ใหม่ในวันเราเห็นธรรม เห็นธรรมะ ก็เห็นพระพุทธเจ้าในใจของเรานี่แม้ว่าเราไม่ได้ไปเกิดใน สมัยพุทธกาล แต่เราก็ได้มาฟังธรรมเราได้พิจารณาธรรม ตรึกธรรมตรองธรรม มีความเพียรพยายามมีความตั้งใจ จิตใจจดจ่อ จนรู้เห็นในอริยสัจ ความรู้นี้ไม่ใช่ต้องรู้แล้วก็เกิดความปรุงแต่งความรู้เป็นปัญญาไม่ได้ปรุงแต่งเลย เกิดความรู้ขึ้นมาชัดขึ้นมานั่นเองว่า อ๋ออยู่นี่เองธรรมะเป็นอย่างนี้เอง อย่างนั้นศรัทธาที่พวกเรามีกันอยู่เนี่ยในพระพุทธเจ้าจะมั่นคงแน่นแฟ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงต้องการให้พวกเราปฏิบัติบูชา ก็จะมีอานิสงส์เกิดกับใจของเราทุกๆท่าน อย่างไรก็ตามอาตมาขอรัตนาบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและก็พระสงฆ์องค์บริษัทเจ้าทุกๆพระองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองปกปักรักษาพวกเรานั้นให้ตั้ง อยู่ในคุณงามความดีและบาปบำเพ็ญบุญ ให้รู้ธรรมเห็นธรรมมีความสุขตลอดปี 2566 และก็ตลอดไป นะเจริญพร